การแต่งงานยังเหมาะกับยุคไอทีอยู่ไหม ในเมื่อส่วนใหญ่ แต่งแล้วก็หย่าอย่างรวดเร็ว แต่งแล้วก็ระแวงร่ำไปว่าคู่ครองของตน กำลังคุยแบบไม่มีเสียงอยู่กับกิ๊กกี่คนกันแน่ โซเชียลมีเดีย ถูกออกแบบมาให้ผู้คนคุยกันง่ายๆ ห่างแค่ไหนก็เหมือนใกล้ ไม่เจอกันนานเพียงใดก็รื้อฟื้นใหม่ได้เร็ว แต่ละคนมีโปรไฟล์มีสถานะปัจจุบันให้ดูในคลิกเดียว เมื่อมนุษย์สื่อสารกันได้ง่าย แสดงสถานภาพส่วนตัวให้ใครๆดูได้ทุกวัน ทั้งหมดของความเป็นมนุษย์ก็แบออกมา โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ที่โตมากับความอยากเป็นซูเปอร์สตาร์ เกิดความรู้สึกว่าความรักจากคนคนเดียวไม่พอ ของตายที่มีในมือยังไม่ใช่ที่สุด ยิ่งไปกว่านั้น โจทย์ของธุรกิจยุคใหม่ ยังสนับสนุนไอเดียที่ว่าทำอย่างไรก็ได้ ให้มีคนเห็น มีคนไลค์มากที่สุด จากฐานความรู้สึกที่คนยุคเรา ถูกบีบให้ต้องเรียกร้องความสนใจจากคนจำนวนมาก กลายเป็นสะสมอาการเสพติดความสนใจจากหลายๆคน ซึ่งชีวิตแบบนั้น ซูเปอร์สตาร์รู้ดีว่าแง่ดีแง่เสียเป็นอย่างไร วันไหนคนให้ความสนใจมากเกินไปก็รำคาญ วันไหนคนไม่สนใจเลยก็เสียหน้า ต้องสร้างวงจรเรียกความสนใจ ตามเช็คเรตติ้งกันใหม่ แล้วที่สำคัญซูเปอร์สตาร์ที่บริหารความรู้สึกตัวเองไม่เป็น แม้ประสบความสำเร็จ ในการครองใจคนไกลตัวทั่วประเทศ ก็มักล้มเหลวกับการครองใจคนใกล้ตัวเพียงคนเดียว ถ้าโซเชียลมีเดียทำให้คนยุคไอที พยายามเลียนแบบซูเปอร์สตาร์หรือกระทั่งพยายามกลายเป็นซูเปอร์สตาร์จริงๆ ก็ไม่น่าแปลกใจว่า ผู้คนยุคเราคงต้องเจอกับประสบการณ์น้องๆซูเปอร์สตาร์ ซึ่งรวมลงมาเป็นความรู้สึกเดียว คือขาดขาดเกินเกินตลอด อย่างเช่นทุกคนต้องการความรักความอบอุ่นที่มั่นคง แต่ความรักก็เหมือนสิ่งมีชีวิตที่ต้องการอาหาร และอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตของความรักก็คือการเอาใจใส่ แต่ใครจะเอาใจใส่คนใกล้ชิดเพียงคนเดียวได้จริงเล่า ถ้าต้องมัวง่วนอยู่กับการเช็คเรตติ้งจากคนแปลกหน้านับไม่ถ้วน วันไหนที่คุณเอะใจคิด ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องตลก ที่คนยุคไอทีพยายามคว้าลมแล้งมากอด ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย ผิวเผิน ชอบจำนวนมากกว่าคุณภาพ แล้วละเลย หรือกระทั่งเลิกให้ความสำคัญ กับความสัมพันธ์ที่จริงจังมั่นคง ถ้าวันนี้สิ่งที่คุณกำลังทำ แฝงอยู่ด้วยอารมณ์อยากให้ดูดีในสายตาคนอื่น มากกว่าจะให้รู้สึกดีกับตัวเองและคนใกล้ตัว ก็ต้องเร่งรู้ เร่งบอกตัวเองว่า เรากำลังถูกสังคมประหลาดกลืนกิน ถูกบีบให้สร้างตัวตนที่กลวงว่าง ขึ้นมาแทนตัวตนที่มีแก่นสาร เมื่อไหร่ที่คุณล้ำเส้น ก้าวออกมาจากการมีความสุขกับชีวิตตรงหน้า ไปหาความสุขจากชีวิตในโซเชียลมีเดียเต็มๆ คุณเริ่มอยู่บนหนทางที่นำไปสู่การไม่แคร์ชีวิตคู่ อาจไม่แคร์แม้กระทั่งชีวิตตัวเอง แคร์แต่ภาพของใครก็ไม่รู้ ไม่แน่ว่าใช่ตัวเองหรือเปล่า ไม่มีนักประดิษฐ์คนใดทำผิด ความอยากของมนุษย์ผลักดันให้ต้องสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาใหม่ทุกวัน Facebook ลงเงิน 2,000 ล้านเหรียญกับ Oculus ซึ่งเป็นผู้ทำเทคโนโลยี Virtual Reality ให้ใช้ได้จริง นั่นคือแนวโน้มที่ชัดเจนว่าต่อไป โซเชียลมีเดียต้องเกี่ยวข้องกับการจับต้องตัวได้จากระยะไกล การปลอมหน้าพระเอกนางเอกมาทำความรู้จักกัน คงยากจะคาดเดาว่า ภาวะความฟุ้งซ่านทางเพศจะเตลิดไปขนาดไหน วันนี้ยังตั้งสติกันได้ สอนลูกหลานให้ตระหนักว่าสังคมกำลังเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่ยุคมายาเต็มรูป คนที่คิดสั่งสมความเข้มแข็งทางธรรมเพิ่มขึ้นทุกวันเท่านั้น ที่จะไม่ถูกคลื่นเทคโนโลยีซัดพาสำนึกให้จมหายไปเสียก่อน ดังตฤณ เมษายน 58